สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW สาม ดี นะครับ วันนี้จะมาสอนในหัวข้อเรื่องการเปิดปิด grid นะครับ วิธีการเปิดปิด grid สามารถเปิดปิดได้ที่ตรงไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมเข้าไปที่การสเก็ตก่อนนะครับ วิธีการสเก็ตนะครับ ผมสามารถคลิกขวาที่ plane plane นั้น แล้วเลือกสเก็ตได้เลยนะครับปึ๊บนี่ฮะ จะสังเกตเห็นว่านี่ฮะมี point เต็มไปหมดเลย point พวกนี้นะฮะเรียกว่า grid ในตัวโปรแกรม ZW สาม ดี นะครับ วิธีการเปิดปิดมันนะครับ อยู่ที่ด้านบนตรงนี้ฮะเนี่ยจะมี grid point อันนี้เปิดอยู่เป็น grid point นะครับ มี grid line นะครับ เมื่อเราใช้การสเก็ตนะฮะบางครั้งอาจจะต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับนี่ฮะวิธีการเปิดปิดมันนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือสามารถเข้าได้ที่ configuration นะครับนี่ฮะปึ๊บเข้าไปที่ สอง ดี ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ grid ที่เราต้องการไม่ว่าเป็น grid point grid line grid off นะครับ off ก็คือปิดไปเลย ส่วนนี้เป็น grid spacing นะครับ ว่าต้องการความกว้างคูณยาวเท่าไหร่ของตัว space ของตัว grid นะครับนี่ฮะถ้าเกิดไม่ต้องการใช้งานกด off ไปได้เลยนะครับ กดโอเค เมื่อเราปิดเปิดโปรแกรมเข้ามาใหม่แล้วนะครับ มันก็จะถูกตั้งค่าไว้ที่ตรงนี้นะครับอ่านี่ฮะปึ๊บสมมุติผมเข้าไปที่สเก็ตใหม่นี่ฮะ grid ก็ถูกปิดไว้นะครับ สรุปนะครับในการใช้งาน grid นะครับ สามารถเปิดปิด grid ได้ที่ตรงนี้นะครับ ทางแรกก็คือได้ที่ด้านบนนะครับเลือกไปที่ grid off grid point grid line นี่แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยนะครับ และวิธีที่สองนะครับเข้าไปที่ configuration ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟือง เข้าไปที่ สอง ดี นะครับ ในหมวดของ general นะครับ จะมีคำว่า grid style อยู่ ตรงนี้สามารถเปิดปิด grid ได้ที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอสอนการเปิดปิด grid นะครับ ในการใช้งานของตัว Sketch สอง ดี นะครับผม ขอบคุณครับ